ด่วนๆจ้า ใครที่มีฮีโร่ประเภทโจ๊กเกอร์อยู่แล้ว แต่อยากได้ฮีโร่ใหม่ล่าสุดที่กำลังจะเข้าเซิร์ฟไทย Stuart ดูคลิปนี้ได้เร็วอย่างแน่นอน แล้วกำลังจะหมดอายุแล้วด้วยนะครับ รีบดู รูปอัปเดตใหม่ทั้งหมดที่ทุกคนควรจะรู้ทุกคนควรจะเห็น เพราะกำลังจะเข้าเซิร์ฟไทยในเร็วๆนี้ ก่อนที่จะไปดูคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ในใต้คลิปนี้ด้วยนะฮะ แล้วไปดูกันเลย สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่าน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ไอ ดี เกม rov มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดีรีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ไอ ดี rov ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อน ได้เงินทันทีหลังการขายมีแบบไหนมาเสนอได้ที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เดี๋ยวพี่พักจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เข้าไปดูกันเลยสำหรับ Garena rov เซิร์ฟไทยแลนด์เรานะฮะได้ทำการประกาศนะฮะว่า สิบห้า พฤศจิกายนนี้เนี่ยจะมีการอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่ rov ทวีคูณความคลั่งนะฮะ อัปเดตใหม่ที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยพูดได้คำเดียวว่าจัดเต็มจัดหนักจริง ๆ นะทุกคน แล้วมันเดือดยิ่งกว่าเดิมด้วยนะฮะ เพราะว่าจะมีฮีโร่ใหม่ Stuart เนี่ยสุดคลั่งเนี่ยเข้ามาอย่างแน่นอน สมรภูมิ ภูมิทัศน์โฉมใหม่ถูกเปลี่ยนแปลง ร่างใหม่ของ Dark Slayer มาแล้วนะฮะ ปรับ skill ของตัว Vanguard ใหม่ด้วยนะฮะ หรือว่าไอคีปเลนนะทุกคนในพวกนั้นแหละทุกคน ปรับตัวสมดุลฮีโร่ด้วยนะฮะ แล้วก็อีกเพียบรอติดตามเลยตามภาพนี้เลยนะฮะ ได้ทำการประกาศนะว่าอัปเดตใหม่เนี่ย เล่นใหญ่จัดเต็มนะฮะ ก็จะมีฮีโร่ฟรี skin ฟรี และปรับอื่นๆอีกมากมายเข้ามาในเกม rov เร็วๆนี้นั่นเองนะครับ ร้าน Redman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติม rov ใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี ได้ในราคาที่ถูก คุ้มกว่าเติมเอง สามารถเติมผ่านเว็บไซต์ richmanshop dot com ที่มาพร้อมกับการบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน หรือช่องทาง ไลน์ Official at richman shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมชั้นนำอีกอื่นๆมากมาย หรือบัตรเติมเกมคุ้มๆไม่ว่าจะเป็น Riot Steam บัตร Grab Line Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No one เรื่องเติมเกม อย่างแรกเนี่ยขอพูดเลยสู้ไปที่หน้าแรกนะฮะ เปลี่ยนภูมิทัศน์ของภูมิภาค หรือว่าสมรภูมินั่นเองนะฮะ หน้าต่างของเกม rov เนี่ยภายในเกม rov เนี่ยได้มีการเปลี่ยนตำแหน่งโยกย้ายเนี่ย ซึ่งการโยกย้ายเนี่ยพี่ป๊อกต้องขอบอกเลยว่านึกออกเป็นแนวทางของเกม HOK ภาคหลังๆเนี่ยเริ่มหลอนเหมือนกันว่า rov เนี่ยมึงจะโดนลบแล้ว HOK มาแทนหรือเปล่า ซึ่งอืมพี่พี่ป๊อกคิดว่าอาจจะไม่ต้องขนาดนั้นหรอกมั้งอาจจะแบบเป็นการแยกแบบเขาเรียกอะไร แยกคนละ เกมกันเลยอ่ะอืมมันเป็นเกมที่เป็นเกมพ่อแม่ลูกกันนะทุกคนเหมือนแบบว่าไอตัว เอช โอ เค เกิดก่อนแล้ว rov ไปเอามาแค่นั้นเองทุกคน แต่ปัจจุบันเนี่ยตัวละครในตัว rov เนี่ยเริ่มเข้าไปโยกย้ายอยู่ใน เอช โอ เค เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันเนาะอืมน่ากลัวนะครับสำหรับซองนะฮะจะเป็นการเปลี่ยนรูปลักษณ์ของตัว Dark Slayer นั่นเองฮะ Dark Slayer จะมีการเพิ่มสีทองคำเพิ่มขึ้นไปก็พูดได้ง่ายว่าผู้เป็นการเพิ่มให้ดูสดสดชื่นนะทุกคน ต่อไปนะฮะจะเป็นการปรับ skill Vanguard นั่นเองนะฮะหรือว่าไอตัว creep lane นะฮะตัวสีม่วงๆที่เดินอ่ะมันจะยิง damage แรงขึ้นอะไรพวกนั้นแหละเออเอาง่ายๆเราเข้าใจประมาณนั้นฮะต่อไปเนี่ยจะเป็นการปรับสมดุลของฮีโร่นั่นเองนะฮะรายละเอียดเนี่ยไม่ชัดเจนต้องดูคลิปนะฮะอย่างแรกเนี่ยก็จะเป็นการอัปเดตฉลองเจ็ดปีนะทุกคนการอัปเดตฉลองเจ็ดปีเนี่ยรายละเอียดเนี่ยจะเป็นแผนที่ใหม่นั่นเองนะทุกคนซึ่งแผนที่ใหม่ที่โดนปรับเนี่ยต้องขอพูดเลยนะฮะว่าหลายคนเนี่ยน่าจะรอคอยอยู่อย่างแน่นอนเลยเพราะว่าเป็นแผนที่ที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกมึนนิดนึงแต่ป่ามันก็โล่งนิดนึงนะฮะตามที่เขาเขียนนะฮะว่าเข้าไปใน buff ฟ้าเนี่ยต้องหันขวานะเลยดูและถึงจะไปเจอตัว Dark Slayer Dark Lane นั่นเองนะฮะและถ้าเราจะเดินกลับมาเลนกลางเนี่ยมันเป็นอะไรที่ซับซ้อนนิดนึงนะเพราะว่าเราจะเห็นว่าตอนเนี่ยพุ่มปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้อยู่ติดติดกันแล้วอ่ะมันเหมือนว่าทำให้เราเห็นเนี่ย map เนี่ยกว้างมากกว่าเดิมนะสำหรับพี่หมาปังเนี่ยแล้วก็โขดหินเนี่ยยาวมากกว่าเดิมด้วยการที่เราจะไล่ล่าศัตรูเนี่ยและการที่เราจะหนีเนี่ยง่ายขึ้นระยะไล่ล่าอาจจะยากนะทุกคนที่สำคัญเนี่ยถ้าเราเห็นดีๆเนี่ยฮะเราจะเห็นว่ามันมีพุ่มเพิ่มขึ้นมาซึ่งสามารถรอลาดได้ด้วยนะฮะสำหรับตัวมังกรแต่ต้องขอบอกเลยนะฮะใครที่เล่นไม่เป็นเนี่ยสำหรับ map ใหม่เนี่ยเป็นกังวลแน่ฮะตัวที่คิดว่า map ใหม่น่าจะรุ่งเนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นตัวตีระยะไกลในช่วงแรกๆหลังจากนั้นเนี่ยทุกคนน่าจะปรับกันได้นะฮะและทำให้ทุกตัวเนี่ยสมดุลเหมือนเดิมเองนะแต่ต้องรอเล่นไปสักพักหนึ่งก่อนไม่มีเพียงแค่นี้นะฮะทุกคน Garena rov Thailand ได้ลงไว้ด้วยนะฮะเมื่อประมาณครึ่งชั่วโมงก่อนหน้านี้นะฮะสิบห้าพฤศจิกายนนี้เนี่ยเป็นการพบกับการอัปเดตใหม่สำหรับสมดุลฮีโร่ด้วยก็คือ buff nerf นั่นเองซึ่งพี่ปักจะสรุปสั้นๆให้ฟังคร่าวๆนะฮะว่า buff อะไร nerf อะไรแค่นั้นไม่ต้องไปใส่ใจอะไรเยอะนะฮะสำหรับตัวแรกนะฮะการ buff เนี่ยจะเป็นการ buff ของตัวรัดหรือว่าแรดมวยไทยของเราที่เราเรียกกันนั่นเองนะฮะซึ่งเป็นการ buff ลดการใช้พลังงานหรือว่าไอหลอดขาวๆใต้หลอดไอชีวิตนะทุกคน skill หนึ่งและ skill ultimate เนี่ยลดลงเนี่ยสิบหน่วยซึ่งทำให้เราเนี่ยสามารถต่อยสามารถใช้ skill ultimate ได้ง่ายขึ้นไม่ต้องรอเก็บระยะเวลาพลังงานหลอดขาวๆนานนั่นเองนะครับไม่มีเพียงแค่นั้นนะฮะทุกคนการ buff นี้เนี่ยสืบต่อไปยังตัวละครเริ่มแรกของเกม rov ที่มันเข้ามาช่วงแรกๆที่ทุกคนต้องมีฟรีๆนะฮะเพราะเกมเขาแจกก็คือ buff ตัววอลไฮของเรานั่นเองนะฮะซึ่งวอลไฮเนี่ยคาดการณ์ว่าในอนาคตเนี่ยจะมี skin ใหม่ด้วยนะทุกคนหลุดออกมาด้วยนะฮะแต่ว่ายังไม่อยากเปิดเผยนะซึ่งการ buff นี้เนี่ยจะเป็นการ buff อย่างแรกคือ skill ติดตัวนะฮะเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่จาก ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็น หกเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับเดี๋ยวขึ้นนะฮะนึกดีๆนะฮะวอลไฮมันโกงอยู่แล้วนะถ้ามันเร็วขึ้นนะไล่ตีตายเลยนะ stun ด้วยนะทุกคน และ skill ที่หนึ่งของวอลไฮนะฮะลดการใช้ mana จาก หกสิบห้า บวก ห้า ต่อเลเวลที่มันถูกเพิ่มไปเรื่อยๆนะฮะเป็น ห้าสิบ บวก ห้า ต่อเลเวลนั่นเองฮะทุกคนคิดดีๆดิว่า skill ที่มัน buff ขนาดนี้ mana ที่มันใช้น้อยลงอ่ะ <laughs> ไอวอลไฮมันไล่ตีแบบโหดแน่นอนอ่ะ patch ถัดไปนะทุกคนรอได้เลยนะฮะแล้วที่สำคัญนะฮะสำหรับตัวละครถัดไปนะฮะเป็นการ buff น้องซานิตหรือว่าซานิตของเรานั่นเองนะทุกคนซึ่งเป็นการ buff skill ที่สองนะฮะหลังจากที่ใช้ skill แล้วเนี่ยซานิตนะฮะจะได้รับโบนัสความเร็วแล้วถ้าเราสังเกตดีๆนะฮะจะเน้นโบนัสความเร็วเป็นหลักหรือจีมึงเป็นอะไรกับการ buff ความเร็วเนี่ยใช่แค่เพียงการ buff โบนัสความเร็วนะฮะจะเป็นการ buff ดูดเลือดชั่วคราวด้วยนะฮะโดยที่ไม่จำเป็นนะฮะว่าต้องเป็นศัตรูย้ำนะฮะว่าโดยไม่จำเป็นต้องโดนศัตรูคือเอาง่ายๆว่า มันเป็นการ buff แบบแปลกๆอะทุกคนคือตัวนี้สามารถโกงได้แต่พี่ปักนึกไม่ออกเพราะว่าพี่ปักเล่นไม่เป็นฮะ <laughs> สำหรับภาพถัดไปนะฮะก็จะเป็น buff ของตัวละครที่มันเคยโกงในเพจในอดีตมากๆเรียกได้คำเดียวว่าเป็นตัว bug และมี bug เกิดขึ้นกับตัวนี้เยอะแล้วตอนนี้ก็ทำ buff เพื่อรอ bug ในอนาคต <laughs> งงกันไหมจริงๆนะฮะ เดี๋ยวดูคำทำนายเลยนะฮะมี buff ของทอนเนี่ยในอนาคตเนี่ยมี bug ออกมาแน่นอน buff แต่สุดท้ายเกิด bug เออเจอแน่นอนอ่ะอย่างแรกคือ skill ติดตัวนะฮะการโจมตีพื้นฐานเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด เอ ดี จะเพิ่มเป็น ศูนย์จุดแปดห้า เอ ดี ดูดิแรงขึ้นขนาดไหนทุกคน skill ที่หนึ่งนะฮะกระสุนฟ้านะฮะ damage skill นะอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด เอ ดี จะกลายเป็น ศูนย์จุดแปดห้า เอ ดี skill ที่สองกระสุนสีฟ้าเหมือนกันนะฮะ damage จาก หนึ่งจุดหก เอ ดี จะกลายเป็น หนึ่งจุดเจ็ด เอ ดี ซึ่งเน้นไปทาง skill ของสีฟ้ากระสุนสีฟ้าเป็นหลักด้วยนะทุกคนพูดได้คำเดียวว่าตัวเนี้ย patch หน้าเนี่ยน่าจะโกงแล้วคนหลายคนน่าจะเล่นกันเพราะปกติทอนมันโกงอยู่แล้วแหละ patch ก่อนหน้านี้แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันไม่ค่อยมีใครเล่นเพราะมันไม่ได้ จ๋ากากันเหมือนขนาดนั้นนะเพราะมันโดน nerf มาหนักหนาว่าเนื่องจากมันเกิด bug ที่ร้ายแรงมากไอ้ทอนยิงไม่กี่ตีเพื่อนตายอ่ะนึกดูดีเออโกงขนาดไหนอ่ะไม่มีเพียงแค่นั้นนะฮะ Garena rov Thailand ยังเพิ่มมาอีกนะฮะว่า buff แล้วมึงก็ต้องมี nerf เพราะถ้ามึง buff อย่างเดียวเดี๋ยวตัว nerf ไม่มีเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าสมดุลไม่เท่ากัน buff อย่างเดียวเนี่ยมึงไม่ได้นะฮะตามภาพเลยนะฮะ nerf อะไรไม่ nerf ไป nerf พี่ช้างน้ำของเรานะฮะสำหรับช้างเนี่ยหรือว่าชักหน้านะฮะ skill ที่สองเนี่ยโดน nerf ลดความเร็วเออไม่ใช่ลดความเร็วดิเป็นการลดความเสียหายที่ได้รับนะฮะจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง stack นะฮะจะลดเหลือ สามจุดห้า ต่อ stack เดียวนะฮะพูดได้คำเดียวว่า เป็นการ nerf ที่แบบพี่ปักคิดว่า nerf หนักกว่า buff อีกนะ <laughs> คือ nerf แบบอือหือชักหน้าเอ้ยมึงไม่ต้องล้างสถานะหรอกแค่มึงอยู่ให้นานอ่ะให้พอถึงเวลาที่มึงมี ulti ล้างสถานะ รอเวลานั้นก่อนดีกว่าจากนะจริงๆ <laughs> หลังจากนั้นนะฮะเป็นน้องอีกตัวที่เพิ่งมาได้มานานกัน nerf ซะแล้วนะฮะก็คือน้องตีริของเรานะฮะซึ่งการ nerf เนี่ยจะเป็นการ nerf skill ultimate นะฮะนำเอฟเฟกต์ผลักออกไปด้วยนะฮะสำหรับศัตรูระยะใกล้ระยะประชิดนั่นเองนะฮะพูดได้คำเดียวว่า ไอ้ carry กูอยู่ยากเงินทุกวันใน จี เอ็ม การ nerf ของมึงเนี่ย จี เอ็ม nerf เพื่อให้ ความรู้สึกพี่หมาปักนะเหมือนให้ patch หน้าเนี่ยเป็น patch ของนักฆ่านักล่าเลยทุกคนจริงๆรู้สึกอย่างนั้นแหละ <laughs> เพราะว่าตัวอื่นเนี่ยต่อมันไม่บอกว่า buff นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวมันจะแอบ buff มานะคอยดูนะจีมนะไม่มีเพียงแค่นั้นนะฮะสิ่งที่พี่ปักอยากให้เราทุกคนต้องทำมากคือกิจกรรมนี้นะฮะเป็นการรับฮีโร่ฟรีอย่างมือปืนปีศาจสจวตนะฮะหรือว่า Stuart นะฮะซึ่งฮีโร่ตัวนี้รับฟรีได้ทุกคนยกเซิร์ฟด้วยนะฮะเพียงแค่การเล่นกิจกรรมนี้แค่เราทำกิจกรรมด้านขวานะทุกคนจะเป็นการ login การเข้าร่วมเกม rov และที่สำคัญนะฮะจำนวนการช่วยเหลือหรือว่าสังหารศัตรูจะต้องทำให้ครบด้วยแล้วเราจะได้รับตัวกระสุนนะฮะเป็นกระสุนเลือดของ Stuart นั่นเองนะฮะอย่าลืมนะฮะต้องมาเล่นกันทุกคนกิจกรรมนี้สิ้นสุด สิบเก้าพฤศจิกายนนี้หรือน่าจะประมาณวันเสาร์วันอาทิตย์ที่ใกล้จะถึงนี้แล้วมันใกล้จะหมดวันแล้วนะทุกคนถ้ายังไม่เริ่มเล่นตอนนี้เนี่ยพี่ป๊อกต้องขอบอกนะว่ามันไม่ทันนะแต่ถ้าใครที่บอกว่าพี่ป๊อกครับผมเนี่ย ซื้อได้ซื้อได้ก็จริงนะแต่ว่ามันมีจำกัดด้วยนะดูดิอ่ะ ก็ซื้อไปดิมันก็มีจำกัดอยู่ดีหน้าต่างมันเยอะนะฮะรีบมาเล่นรีบมาจัดมาหานะใครอยากให้อัดคลิปไหนๆก็คอมเมนต์มาบอกนะฮะวันนี้ก็น่าจะมีเพียงแค่นี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะฮะรักทุกคนนะฮะจุ๊บจุ๊บหมวบหมวบจ้าบ๊ายบายครับอยากให้ทำคลิปไหนๆคอมเมนต์มาบอกกันได้ดื้อขอบคุณที่ยังคอยติดตามกันอยู่นะครับ